คอลัมน์คันปาก หวานน้อยร้อยอำนาจ ถ้าจะให้เลือกผู้นำที่ติดแบรนด์เนมสักคนหนึ่งในอาเซียน ต้องยกให้ลุงฮุนเซนแห่งกัมพูชา ที่ไม่ใช่แค่ครองเก้าอี้ผู้นำมานาน จนคนเริ่มสงสัยว่าเก้าอี้มีกาวตราช้างทาหรือเปล่า แต่ลุงแกยังมีของเด็ดคู่กายที่ทำให้ทุกคนต้องขยี้ตา นั่นคือแก้วสตาร์บัคใช่ แก้วกาแฟสีเขียวใบนั้น ที่ไปโผล่ทุกที่ราวกับเป็นเพื่อนซี้ของลุง ล่าสุดท่ามกลางดราม่าชายแดนไทยกัมพูชาที่ร้อนฉ่ากว่าแดดบ้านเรา ลุงแกโพสต์รูปใน Facebook นั่งประชุมหัวโต๊ะกับเหล่าทหาร หน้าตาจริงจังราวกับจะสั่งรบเดี๋ยวนั้น แต่เดี๋ยวก่อน บนโต๊ะประชุม ดันมีแก้วสตาร์บัคทั้งหวาน 100% หรือ 30% หรือ 0% ก็มี ที่วางเด่นเป็นสง่า เห็นแล้วถึงกับหัวเราะจนกาแฟในปากพุ่ง ลุงแกเหมือนจะบอกว่า สงครามก็ส่วนสงคราม แต่กาแฟดีๆต้องมาก่อน นี่ลุงสมัครเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์สตาร์บัคไปแล้วหรือยัง หรือว่าสตาร์บัคส่งกาแฟฟรีถึงทำเนียบทุกเช้า อีกทั้งตอนตีกอล์ฟลุงแกก็ไม่ทิ้งสไตล์ โพสต์รูปสวิงไม้กอล์ฟท่ามกลางสนามเขียวขจี ข้างๆมีแก้วสตาร์บัคอยู่ข้างกายเก๋ๆ วันไหนเจอดราม่าชายแดน ลุงแกจัดหนักวันละ2แก้ว เช้าแก้วหนึ่ง เย็นแก้วหนึ่ง ชิวๆพร้อมไม้กอล์ฟคู่กาย แล้วผองเพื่อนรุ่นเดียวกัน แต่ลุงแกยังสวิงไม้ได้เป๊ะ เชื่อว่าต้องมีอะไรในกาแฟแก้วนี้แน่ๆย้อนดูโพสต์เก่าๆ ลุงแกเคยโชว์รูปตอนตีสี่ ใช่ ตีสี่ ใครตื่นมาดื่มกาแฟตอนตีสี่กัน แต่ลุงแกทำได้ เพื่อประชุมเรื่องชายแดน แก้วสตาร์บัคเลยกลายเป็นมีมสุดฮิตในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตเมาส์กันสนุก บางคนบอกร้อยอำนาจ 0% ความหวาน บางคนแซวว่าเก้าอี้นี้คือยาอายุยืน เพราะปกครองมานานขนาดนี้ อายุ 70 กว่าแล้วยังฟิต สวิงกอล์ฟ จิบกาแฟ แก้วสตาร์บัคของลุงนี่ไม่ใช่แค่กาแฟ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความคูล ราวกับจะบอกว่า ฉันน่ะทันสมัยสุดๆ ในขณะที่ทหารแนวหน้าดื่มน้ำอะไรไม่รู้ ลุงแกซดสตาร์บัคที่ราคาแก้วหนึ่งอาจแพงกว่าเบี้ยเลี้ยงทหารทั้งเดือน สรุปแล้วลุงฮุนเซนกับแก้วสตาร์บัคคือคู่หูแห่งตำนานการเมืองที่ทำให้ทุกคนต้องยิ้มตาม ไม่ว่าจะสงครามหรือสงบ แก้วนี้ต้องอยู่เคียงข้างลุงเสมอ นี่แหละสิ่งที่ผู้นำต้องมี นอกเหนือจากอำนาจคือต้องมีกิมมิคเจ๋งๆ ไทยมีนายกอุ๊งอิ๊งที่เป็นเจ้าแม่แฟชั่น สหรัฐอเมริกามีโดนัลด์ทรัมป์เป็นเจ้าพ่อคำคม ส่วนกัมพูชา ลุงฮุนที่เป็นเจ้าพ่อกาแฟ ส่วนเราเราเองขอแค่กาแฟซอง หรือสั่งกาแฟจากรถเข็นริมทางก็พอแล้ว